รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
เมืองไทยดีๆวันนี้พามาชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมื่อโลกเข้าสู่ภาวะสงครามในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ผ่านพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวอันโหดร้ายและหลักฐานที่ค้นพบที่บอกเล่าจากเชลยศึกข้าวของเครื่องใช้ที่นำมาสร้างทางรถไฟแคมป์ของทหารญี่ปุ่นความโหดร้ายทารุณของสงครามที่ไม่มีใครอยากฝันถึง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะที่อยู่ใกล้กับสะพานข้ามน้ำแควที่หลายคนเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2นะฮะที่นี่มีการรวบรวมนะครับเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับที่ประเทศไทยก็จะมีส่วนหนึ่งนะฮะอย่างเช่นการใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านนะฮะของสงครามเพราะฉะนั้นมีการทิ้งระเบิดที่สะพานข้ามน้ำแควมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่การสูญเสียเชลยศึกนะเรื่องของทหารญี่ปุ่นนะครับแนะนำมาที่นี่ได้ครบจบเลยนะครับก็มาดูเที่ยวศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามในรายการวันนี้เลยครับ เราเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเราก็ยืนอยู่นะครับกับคุณหวานนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยที่นี่นะครับมีความเป็นมาอย่างไรและเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วจะได้พบกับอะไรภายในข้างในนี้บ้างฮะ
ที่นี่ก็คือมีความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลกครั้งที่2นะคะ
ครับ
เรา มีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลกครั้งที่2อย่างมาก คุณพ่อก็เลยรวบรวมเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นของใช้นะคะ แล้วก็ของที่อยู่ในสมัยสงครามโลกเอามาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รับชมกันค่ะ
ก็หมายถึงว่าตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับสะพานข้ามน้ำแควซึ่งจะเป็นจุดที่
ใช่
คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว
ของเราเนี่ยก็คือนอกจากที่จะอยู่ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วยังเป็นสถานที่ตั้งของค่ายเฉลยศึก
ในอดีต
ในอดีตที่สำคัญยังมีโรงพยาบาลค่าย
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสะพานไม้แห่งแรกในสงครามโลกครั้งที่2ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควอันแรกนั่นเองค่ะ
อ๋อก่อนที่จะมีการสร้างสะพานที่เราเห็นทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวคุณหวานจะพาไปชม
ได้เลยค่ะ
นะครับไปกันครับ
ตรงนี้ก็คือเราจะให้ดูภาพแรกเลยนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือค่ายท่ามะการนะคะ
ครับ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2สถานที่ตรงนี้เป็นค่ายนะคะ ค่ายเฉลยศึก เรียกว่าเป็นชื่อค่ายท่ามะการสมัยก่อนใช้เรียกอย่างนี้ใช่ค่ะ
ท่ามะการเหรอครับ
เราก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ เมื่อเราดูภาพถ่ายทางอากาศในสมัย 80 กว่าปีที่แล้ว จะเห็นแบบนี้ว่าเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีทั้งสะพานไม้ แล้วก็สะพานเหล็ก ส่วนในบริเวณนี้เป็นค่ายค่ะ
อืม
ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ คือสะพานอันจริงนะมันอันนี้ค่ะ
อ๋อข้างล่างนู้น
ใช่ แต่ว่าเนี้ยคือมันเราทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้ให้เห็นว่า
<coughs>
ในสมัยสงครามเนี่ยถ้าเราดูตามภาพถ่ายทางอากาศแบบนี้ค่ะ ระยะทางของถ้าเรายืนอยู่ในสะพานไม้เนี่ยเรายังเห็นสะพานเหล็ก ถ้าชำเลืองไปทางขวามือต้องเห็น
อืมครับ
อันนี้คือจะตรงตามจุดภาพถ่ายทางอากาศ
ที่เรายืนอยู่ก็คือสะพานไม้ที่ดั้งเดิมคือ
จุดนี้
จุดนี้ข้างหน้านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงนี้ตรงผมยืนนะฮะจะมองเห็นสะพานข้ามน้ำแควขนาบกันไป
ใช่ค่ะ
อา
ก็จะตรงกับภาพถ่ายทางอากาศค่ะสะพานไม้ก็จะมีลักษณะที่เตี้ยนะคะเตี้ยกว่าสะพานเหล็กอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
อาครับเพราะฉะนั้น อืม เขาเอาไว้ทำอะไรอะครับ
อันนี้เขาจะไว้ขนวัตถุ พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถขนได้
อา
เข้าของเครื่องใช้ที่จะไปสร้างสะพานเหล็กฝั่งนู้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับขยับเข้ามาหน่อยนะฮะเราจะเห็นตรงนี้นะฮะจะมี เป็นรางรถไฟนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นนะครับของ ให้ผมคาดเดาจะเป็นเชลยศึกในสมัยสงครามตรงนี้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือตรงนี้นะคะก็จะปั้นให้ดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็มีการใช้งานเฉลยศึกอย่างหนักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นแบบของเขาเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของเรื่องราวที่เราจะสื่อสารได้ว่าเฉลยศึกทุกท่านมีความเศร้าอยู่ในดวงตานะคะ ถ้าท่านดูจริงๆแล้วก็คือไม่อยากมาทำงานเลยนะคะก็โดนบังคับด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสื่อสารหุ่นเหล่านี้จะสื่อสารเรื่องราวของในสมัย 80 ปีที่แล้วได้ดีเลยค่ะ
อืมครับจะเห็นสีหน้านะครับของรูปปั้นเนี่ยนะครับแต่ละคนนะครับจะมีดวงตาที่เศร้ามาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต้องทำงานหนักด้วยนะครับ
ภายใต้การควบคุมของ
มีทหารด้วย
ใช่ค่ะ
มี
ก็จะเป็นภาพจริงที่ถอดออกมา
อืม
ผ่านเรื่องราวของรูปปั้นค่ะ
ครับก็สื่อให้เห็นนะครับเรื่องราวในอดีตการแต่งกายนะครับแล้วก็รูปแบบนะครับจะเป็นลักษณะนี้ก็มีจำลองให้เห็นแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
inner กับในอดีต
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับพี่หวาน
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสิ่วและเหล็กนะคะที่เราขุดพบเจอหรือว่าที่อยู่ตามริมแม่น้ำตอนที่สมัยที่เรามาสำรวจพื้นที่นะคะก็สังเกตได้ว่ามันยังมีเครื่องมือเครื่องใช้ของท่านเชลยศึกอีกมากที่ใช้สร้างทางรถไฟนะคะเพราะในสมัยก่อนนะไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้อะไรเลยนอกจากสิ่วแล้วก็ขวานแล้วก็มือของพวกท่านที่สร้างสะพานไม้ขึ้นมาค่ะ
ครับ อืมครับผมอ๋อครับมาถึงตรงนี้ครับคุณหวานครับตรงนี้คืออะไรครับเหมือนโบกี้รถไฟ
ใช่ค่ะ คือในสมัยสงครามโลกเนี่ยนะคะ กองทัพญี่ปุ่นเดินทางด้วยโบกี้รถไฟ เพราะฉะนั้นโบกี้รถไฟจะมีความสำคัญ
ครับ อือฮึ
ถือได้ว่าเป็นปัจจัยลำดับแรกๆที่ทั้งกินทั้งนอนอยู่ดำรงชีวิต รวมไปถึงขนทั้งนักโทษเชลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชลยชั้นดี เชลยชั้นเลวก็จะอยู่ในโบกี้รถไฟในขบวนต่างๆกันไป แต่ว่าอันเนี้ยเมื่ออยู่ที่ค่ายแล้วมันก็จะต้องมีที่คุมขังนักโทษ
อืม
แล้วก็มีลำดับการทำร้ายของนักโทษที่ทำละเมิดกฎต่างๆกันไป ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งของโบกี้รถไฟที่ใช้เป็นคุกคุมขังนักโทษในสมัยก่อนด้วยค่ะ
อ๋อหมายถึงในเรื่องราวสมัยสงครามเนี่ยก็มีการขนเชลยศึกมาใส่โบกี้รถไฟที่เราได้ยินเรื่องราวมาสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคือจะเบียดเสียดแออัดกันมาตั้งแต่นู่นเลยแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโบกี้รถไฟเนี่ยก็จะมาใช้งานหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ 1คือเป็นคุก ด้วยอ้อ
ด้วยค่ะแต่สำหรับคุกแบบนี้ถือว่าเป็นคุกชั้นดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผิดมากนะคะ
ครับ
แล้วก็มีความ ที่จะต้องการหนีออกจากค่ายนะคะ ก็จะมีโทษสถานหนักนะคะ ซึ่งก็จะต้องอยู่ในหลุมแบบนี้ นะคะเขาจะขุดให้ลึก
อ๋อจะมีภาพ
10 เมตร แล้วก็จะหย่อนลงไปในหลุมแล้วขังไว้เป็นระยะเวลานานนะคะแต่ก่อนที่จะลงหลุมนั้น
อ๋อ
เขาจะมีระดับการทรมาน 6 ระดับด้วยกันนะคะ จับมัดนะคะ ทำทรมานด้วยวิธีการต่างๆนะคะ จนนักโทษเนี่ยไม่เหลือเรี่ยวแรง แล้วก็ค่อยใส่ลงหลุมอีกทีหนึ่ง
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการทรมานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระดับความโหดร้ายของในสมัยกองทัพญี่ปุ่นในสมัยนั้นค่ะ
ครับก็สื่อถึงความโหดร้ายทารุณของสงคราม
ถูกต้องค่ะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่2
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โฮฟังแล้วขนลุกเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็โบกี้อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวที่ยังจัดแสดงอยู่ ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับผมโอ้โฮนี่ก็เป็น เก่าแก่มากๆแล้วก็ได้รู้เรื่องราวด้วยผมไม่เคยรู้เลยว่าการรู้ว่ามีการทารุณนะแต่ว่าไม่รู้ว่ารูปแบบ
ค่ะ เป็นแบบไหน
ของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ
โอเค นี่คือโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ คือตรงนี้นะคะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลค่ายตามภาพถ่ายทางอากาศนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะเขียนเลยว่าตรงนี้เป็น POO นะคะ ก็คือว่าเป็น ค่ายในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Hospital Camp นั่นเองนะคะ
อือฮึ
อันนี้เขียนโดยเชลยศึกนะคะที่เขียนไว้ให้รู้ว่าสถานการณ์ในสมัยก่อนของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีทั้งสะพานเหล็กสะพานไม้แล้วก็ค่ายนะคะโรงพยาบาลอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
ตรงนี้เราก็ทำจำลองให้รู้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยการเสียชีวิตมากที่สุดของเชลยศึกก็คืออหิวาตกโรค
ครับ
แล้วอันดับที่2ก็คือโรคบาดแผลกินเนื้อ ซึ่งเป็นการโดนแมลงนะกัดนะคะ แล้วก็ลุกลามทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาแผลได้ ก็เลยเป็นเหตุที่มาว่าจะต้องตัดแขนและตัดขา
อืม
เชลยศึกจำนวนมากก็เลยมีความภาวะ พิการนะคะ ถ้าได้กลับไปก็ส่วนมากจะพิการ ถ้าไม่ได้กลับก็คือไม่ได้กลับ
อืม
ก็จะเป็น2อย่างนี้ที่เสียชีวิตแล้วก็สูญเสียจำนวนเชลยศึกมากที่สุด
อืมครับโอ้โฮตอนนั้นก็อย่างว่านะกาญจนบุรีเป็นป่านะในอดีตเป็นป่าที่รกทึบเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชลยศึกเนี่ยต้องทนกับสภาพอากาศแล้วก็ต้องทุกอย่าง
ขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สภาพแวดล้อมทุกอย่างที่เขาต้องทุกข์ทนอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เองก็จะเป็นที่ตั้งของ เรียกว่าเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ เป็นโรงพยาบาลค่ายค่ะ
ค่ายเชลยศึก นะครับมาดูตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา ยังสับสนว่าอะไรอยู่ตรงไหนคือเรามองที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นหลักแล้วก็ขยับมานิดหนึ่ง
ใช่ ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมด
เนาะ อา
ในสมัยก่อนค่ะ
ครับผม นี่จำลองให้ดูก็จะมี ผู้คนนะเชลยศึกเชลยศึกนี่จะผอมทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามีการบันทึกไว้ว่าข้าวใน1วันเนี่ยนะคะ เขาได้ทานเพียงแค่200กรัมเท่านั้น
ครับ
ก็จะเป็นภาวะทุพพลภาพ
อือฮึ
แล้วพอเมื่อเกิดอาการอหิวาตกโรคด้วยก็จะมีการเสียชีวิตจำนวนมาก ที่เขาเรียกว่าเสียชีวิตแบบใบไม้ร่วงนะ ก็คือแบบนี้นั่นเอง
อือฮึ
ค่ะ
รถอะไรต่างๆนี่ก็คือจะเป็นของที่เราได้นำมา
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งที่เราจัดซื้อจัดหามานะคะ ตามลำดับของความสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 นะคะ
ครับ
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ในส่วนของโรงครัวนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระทะ
อา
พวกนั้นก็จะเป็นในส่วนของที่ต้องใช้เลี้ยงเชลยศึกในช่วงนั้นค่ะ
อืม ครับก็รวบรวมนะครับมาที่นี่ก็ได้เห็นเรื่องราวนะครับจริงๆเราอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือเรานะครับได้ยินได้ฟังมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องละเอียดๆขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยวิธีการนะหรือว่าเรามาเห็นสถานที่แล้วเราก็จะรู้ลึกมากกว่านั้นว่าในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไรในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับ
ในส่วนของเรือตรงนี้นะคะก็เป็นเรือของคนไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าทหารนะคะโดยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการเช่าเรือนะคะมีการเช่าเรือเพื่อทางที่จะบรรทุกขนของของนายทหารญี่ปุ่นเองที่เป็นชั้นสัญญาบัตรหรือนะคะขนเชลยข้ามน้ำไปเพราะสมัยก่อนเนี่ยการสัญจรทางเรือสำคัญเพราะฉะนั้นเรือเหล่านี้ก็เป็นเรือของคนไทยที่ได้รับการว่าจ้างในการใช้ในยุทธเป็นปัจจัยหนึ่งในการขยายสงครามในครั้งนั้นค่ะ
ครับ อืม
ตรงนี้เราจะแสดงธนบัตรนะคะที่กองทัพญี่ปุ่นได้จัดมาแล้วก็ทำเพื่อเป็นการ จ่ายค่าแรงให้กับเชลยศึกและกรรมกรแรงงานนะคะก็ถือได้ว่าเป็นที่เดียวที่จัดแสดงธนบัตรเยอะที่สุดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม เป็นธนบัตรที่ประเทศญี่ปุ่นใช้ในดินแดนที่ถูกยึดครองในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะใช้ตั้งแต่ประเทศพม่าไปจนถึงอินเดีย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมีในลักษณะของค่าเงินนะคะที่จะพิมพ์ว่ารูปี เพราะในสมัยก่อนเนี่ยทั้งมาเลเซีย
ครับ
ทั้ง อินโดนีเซีย พม่าแล้วก็อินเดียนะก็ใช้ค่าเงินรูปีนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกรรมกรเชลยศึกแรงงาน เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้
ครับ
กองทัพเขาก็เลยจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้จ่ายค่าแรงในสมัยก่อนมีการเล่ากันว่าได้ค่าแรงวันละ1ดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินที่สูงมากในสมัย 80 กว่าปีที่แล้วแต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าใจว่าในลูกหลานของเชลยศึกหลายๆท่านวันนี้ยังไม่ได้ค่าแรงเลยค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ว่า
ครับ
มันเป็นเงินที่ไม่สามารถจะใช้ได้จริงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับมัน
ๆอืม ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของค่าเงินตอนนั้น ค่ะ
ครับตรงนี้นะฮะจะเห็นธนบัตรในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับเป็นตู้เป็นอะไรที่ได้มีการเก็บรวบรวมนะครับเอาไว้ให้ได้เห็นนะฮะแล้วก็หากเรามาเนี่ยนอกจากสิ่งที่เราเห็นแล้วนะครับอย่างที่คุณหวานได้บอกไปเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆที่มันสะท้อนมากกว่าสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ด้วยซ้ำไปอ้อครับผม
ถูกต้องค่ะ บางคนก็มาสละชีวิตเพื่อธนบัตรใบเดียว
อื้อฮือ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับไป สำหรับในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องที่คุณพ่อเนี่ยอยากที่จะให้ดูในสมัยก่อนว่าวันที่ สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยถูกระเบิดลงนะคะโดยเครื่องบินแบบ B-24 นะคะแล้วก็ทิ้งลูกระเบิดมาเนี่ยบรรยากาศในสมัยวันนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเชลยศึกกับคนทั่วไปนะไม่ทราบว่าจะมีระเบิดลงนะคะก็เลยวาดให้ดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็อยู่กันตามปกติวันนั้นก็มีการเสียชีวิตจำนวนมากนะคะแล้วก็มีการค้นพบนะคะซากลูกระเบิดเนี่ยที่เราพบเจอก็จะเป็นสีลูกนี้นะคะก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
อือฮึ นี่ก็คือค้นพบในบริเวณนี้เลย
ใช่ค่ะรวมไปถึงลูกอื่นๆที่เป็นเล็กเป็นน้อยก็จะเจอแถวนี้ทั้งหมด เพราะว่ามีรายงานว่าในหลายครั้งที่ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยทิ้งระเบิดสะพานข้ามน้ำแควเนี่ยทิ้งเป็น 500-600 ลูกด้วยกัน
โอ้โฮ
ไม่ใช่ทิ้งแค่นี้ค่ะ
ครับผมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมี รูปวาดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาก็จะเห็นเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะก็เหมือนกับในช่วงนั้นมีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็ผู้คนเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออาศัยคือก็ตามปกติของเชลยศึกแต่ว่าระเบิดที่มาลงเนี่ยก็ไม่มีใครให้รู้ล่วงหน้ามาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความเสียหายเกิดขึ้นมากมายแน่นอน
ก็เป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้ นะฮะหลักฐานที่ให้เห็นอยู่ก็ตรงนี้เลยนะครับเยอะแยะนี่ของจริงนะของจริงครับ โอ้ข้างๆนี่ก็จะมีให้อ่านศึกษารายละเอียดได้หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นทั้งภาษาญี่ปุ่นเองก็จะมีมหาวิทยาลัยโตเกียวนะคะเข้ามาทำเรื่องภาษาญี่ปุ่นให้เราค่ะ
ครับ อืมอ๋อสแกนตรงนี้ได้นะครับเราก็จะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะก็จะมีการสัมภาษณ์ของเชลยศึกนะคะ
อ๋อนี่ก็จะตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ สแกนแล้วนะครับก็จะเห็น แบบนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ให้เห็นนะครับเป็นบทสัมภาษณ์เป็นอะไรก็จะมีการเก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ
ใช่ สารคดีก็จะมีชื่อให้เรียกง่ายๆว่า ย้ายภูเขาเลยค่ะก็คือย้ายภูเขาด้วยมือเปล่าก็คือเป็นการใช้ ของเชลยศึกอย่างที่เขาเรียกว่าทุบภูเขาด้วยมือเปล่าเพื่อจะสร้างสะพานสร้างทางรถไฟสายมรณะนั่นเองค่ะ
อา ครับโอเค
ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นหนักไปทางข้าวของเครื่องใช้ที่คุณพ่อสะสมนะคะ
ของสะสม
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งของในสมัยก่อนนะคะเพราะคุณพ่อเนี่ยเริ่มสะสมมาตั้งแต่อายุ
นะครับ
25 จริงๆแล้วเริ่มเก็บขยะมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบ คุณพ่อก็เก็บมาเรื่อย
ครับ
นะคะพอมีฐานะหน่อยก็ซื้อของมากหน่อย แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆจนที่มาของพิพิธภัณฑ์เนี่ยคือเราไม่มีที่เก็บของ
อืม
เราก็เลยต้องสร้างพิพิธภัณฑ์ เนี่ยว่าของคุณพ่อเยอะมาก
อืมก็คือเดิมเนี่ยเป็น คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บของสะสม
ใช่ค่ะ
สิ่งของเหล่านี้เอาไว้อยู่แล้วโดยดั้งเดิมเพราะฉะนั้นพอมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์เสียเลย
ถูกต้องค่ะก็ อยู่บ้านไม่ได้ก็ต้องสร้างตึกอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับผม
คุณพ่อก็จะมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลกมากเพราะว่าคุณตาเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมกรแรงงานนะคะคุณตาเนี่ยมาจากเมืองจีนแล้วคุณตาก็เสียชีวิตจากระเบิดเหมือนกัน
อืม
พอเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เลยมีความรู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ร้ายแรง
อืม
นอกจากว่าจะฆ่าชีวิตคนอื่นแล้วเนี่ยยังจะฆ่าชีวิตของคนที่เป็นผู้นำครอบครัวเราไปอีกด้วยเพราะฉะนั้นสงครามมันเป็นมุมมองของการเปลี่ยนชีวิตของคุณพ่อในทุกมิติ แต่ถ้าไม่มีมิตินั้นก็จะไม่มีคุณพ่อที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ในวันนี้ คุณพ่อเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ อุทิศทั้งหมด ในชีวิตที่ยังมีอยู่จนเหลืออยู่เนี่ยให้กับพิพิธภัณฑ์ในนี้ค่ะ
อืมครับอืม
ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องที่จัดแสดง ให้ดูว่าในสมัยก่อนนายทหารญี่ปุ่นท่านมีความชีวิตเป็นอยู่อย่างไรเมื่ออยู่ในค่าย
อืม
นะคะก็จะจัดมาให้ดูว่าจะมีลักษณะของแคมป์ท่านอย่างไรนะคะ
เพราะฉะนั้นคือเรามาดูเนี่ยไม่ใช่ของเฉลยศึกอย่างเดียวคือของนายทหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ลูกระเบิดที่เราเจอนะคะก็จะจัดแสดงอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนะคะ
นี่ก็คือเป็นการจำลองเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคา
ค่ะ
ผนังแล้วก็อย่างแคมป์ตั้งอยู่ว่ามีวัสดุอะไรวางตรงไหนจะจำลองถอดแบบออกมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนข้าวของเครื่องใช้ข้างในก็จะเป็นหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็คือของที่เราเจอนะคะของที่ได้รับการบริจาคแล้วก็เป็นของที่คุณพ่อได้เปิดเพื่อที่จะซื้อหามาถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีชาวบ้านจำนวนมากที่ไปขุดไปหาไปเจอแล้วก็นำมาให้กับคุณพ่อจัดแสดงค่ะ
อืม ขยับมาตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในสมัยสงครามนะคะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะคะแล้วก็ทั้งหลังสงครามโลกด้วยนะคะ อันนี้รูปที่จะให้ดูก็คือรูปนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่ารูปเนี่ยมันจะมีรูปวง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 เต็มไปหมดเลยนะคะ วงตรงนี้ก็คือร่องรอยของการทิ้งระเบิดนั่นเอง
อาโอ้โฮหลุมใหญ่มาก
จะสังเกต <laughs> หลุมใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนะคะที่เห็นเป็นจุดๆเนี่ยค่ะระเบิดทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับๆอ๋อ
นับได้เป็นร้อยๆนะคะนับได้เป็นร้อยๆเนี่ยเราจะให้ดูเลยว่า สะพานข้ามน้ำแควจริงๆแล้วถูกทำลายล้างเยอะมากไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ
ครับ
สะพานไม้และสะพานข้ามน้ำแควนะถูกระเบิดทิ้งไม่ต่ำกว่า5ครั้งแต่ใน1ชุดของ1ครั้งเนี่ยเป็นร้อยลูก
อืม
เพราะฉะนั้นทิ้งกันหลายร้อยลูกนะคะ ก็เลยมีความสูญเสียจำนวนมากนะคะความสูญเสียจำนวนมากกว่าจะถล่มสะพานข้ามน้ำแควได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมเพราะ
คือเสียทุกอย่าง
ครับ
เสียชีวิตนะอันนั้นก็อันดับแรกแต่ก็เสียทั้งทุกอย่าง
มาจุดนี้แล้วนะฮะมาเห็นภาพนี้แล้วนะครับแล้วก็มองไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังนี้คือสะพานไม้เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอดีตเลยนะฮะลูกระเบิดลงตรงนี้เป็นร้อยๆ
ใช่ค่ะ
เวลามาที่นี่นะฮะไปเที่ยวที่เดินสะพานข้ามแม่น้ำแควเดินไปเดินกลับนะฮะชมรถไฟเสร็จนะผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้น
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้แวะมาตรงนี้ไม่เราก็จะไม่รู้เรื่องราวว่าสะพานเนี้ย
ไม่ได้มาที่นี่ มันเป็นอย่างไร
มันเป็นยังไง
ค่ะ
ทำไมถึงมันมีความสำคัญผมเห็นจังหวัดอื่นบางทีก็เห็นสะพานลักษณะนี้
ค่ะ
แต่ทำไมไม่สำคัญเท่านี้เพราะว่ามันมี
ใช่
story นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เรานะฮะได้ไปชมนะครับหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับแล้วก็กลับมาจุดเดิมตรงนี้นะจะเป็นรถไฟนะฮะที่คุณหวานได้บอกรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่2เราจะเห็นแบบนี้นะครับจะเหมือนกับรถไฟที่มาจัดแสดงเวลางานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควไหม
ไม่เหมือนกันนะคะเราคนละรุ่นเพียงแต่ว่ารถไฟขบวนนี้ตั้งจริงๆแล้วมีอายุการใช้งานตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะคะ
อืม
แล้วก็มาถึงสงครามโลกครั้งที่2แต่มีสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเราไม่ได้ผ่านการทำสีใด
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการมาเที่ยวชมการมาศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็ให้ ความรู้นะครับเกี่ยวกับใครที่อยากจะมาชมตรงนี้ครับ
ถ้าไม่ได้มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอยากให้คุณผู้ชมฝาก มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะนอกจากว่ามี เนื้อหามากมายเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลกครั้งที่2แล้วยังได้มาเยี่ยมชมนะคะสะพานไม้แห่งแรกนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์สะพานข้ามน้ำแควเลยคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ก่อนแล้วก็เดินไปชมสะพานก็จะได้เนื้อหาครบถ้วนทั้ง2สะพานแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมสถานที่จริงที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่2ด้วยค่ะ
นะฮะก็ใครสนใจอยากจะมาที่นี่มาที่กาญจนบุรีเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่สะพานข้ามน้ำแควและแวะมานะครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อมาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เที่ยวไปด้วยศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับได้ไปเรียนรู้นะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็ยังมีสะพานข้ามน้ำแควที่อยู่ด้านหลังของเรานี้นะครับจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่สื่อเรื่องราวตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมีหนุ่มเฟรชชี่2คนนะครับจะเป็นนักท่องเที่ยวไปชมว่าปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ไปดูสงครามโลกครั้งที่2ว่าในอดีตโหดร้ายทารุณอย่างไรและปัจจุบันบรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่อมนะครับผม คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์และเบื้องลึกเบื้องหลังที่โหดร้ายนะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่สำคัญมากของประเทศไทยและยังเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยนะครับผมอยู่กับผมใหม่ครับ
ครับอยู่กับผมข้าวกล้องนะครับตอนนี้นะครับพวกผมสองคนนะครับอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผมเดี๋ยวพวกผมพาไปชมสะพานข้ามแม่น้ำแควในปัจจุบันกันเลยนะครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวน
ณช่วงตอนนี้นะครับตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับก็จะมีรถไฟสายไซโยกกาญจนบุรีหรือกาญจนบุรีไซโยกกำลังเดินทางมานะครับเพื่อเทียบท่าที่ ท่ารถไฟกาญจนบุรีครับ นี่นะครับก็คือเป็นรถไฟสายไซโยกกาญจนบุรีนะครับที่กำลังจะเข้าไปเทียบท่า ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีนะครับผม
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย
ทางขวามือเข้ากล้องเนี่ยคืออะไรเอ่ย
อันอะไรอะวัดอะไร
อันเนี้ยก็คือวังพระโพธิสัตว์
อ๋อเป็นวัง
เจ้าแม่กวนอิมใช่ส่วนทาง
อืม
ซ้ายมือเข้ากล้องเนี่ย ก็คือเป็นตลาดค่ายเฉลยศึกที่จะเปิดช่วงเย็นๆ
อืมเปิดช่วงเย็น
ก็คือจะเป็นช่วงนั่งชิล hang out กันตอนช่วงเย็นบรรยากาศจะดีมากเพราะว่าลมเย็นจาก
อา
แม่น้ำแควพัดขึ้นไป
อาแล้วอยู่ริมแม่น้ำด้วยนะวิวดี
ใช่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 
และนอกจากนี้นะครับยังจะมีกิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็นการพายเรือ SUP board การนั่งเรือชมวิวสองฝั่งข้างทาง หรือว่าจะเป็นนั่งแพล่องแพก็มีหมดเลยครับผม
ครับผมและสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับด้วยการมีรถไฟขับผ่านมีแสงสีมากมายสวยงามนะครับผม
รวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ครับคุณผู้ชมฮะจากอดีตสู่ปัจจุบันนะฮะก็ขอบคุณน้องๆ2คนด้วยที่พาพวกเรานะครับได้ไปชมความงดงามของสะพานณปัจจุบันที่เรียกว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะครับปัจจุบันเป็นอย่างนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่าในอดีตมีเรื่องราวมากมายครับวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี